กระแสกำลังมาแรงนะครับ ดอกเบี้ยบ้านเนี่ยแพงไปไหม ก็อื่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยในโซเชียลมีเดียนะครับก็มีการพูดถึงนะครับการซื้อบ้านแล้วก็ผ่อนธนาคารด้วยอัตราการผ่อนขั้นต่ำเนี่ยบางทีเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยนะครับกวาดเงินไปหมดครับมันเข้าเงินต้นนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเข้าเงินต้นประมาณไหนนะครับ คุณสุนันทานะครับได้แชร์ประสบการณ์นะครับว่ากดผ่อนบ้านทีนึงเนี่ยสิ้นหวังมากนะครับ ทีนี้รู้ยังว่าทำไมต้องทำงานเยอะๆนะครับ แล้วเธอนะครับก็ได้ทำการโชว์สลิปนะครับว่าผ่อนบ้านทีนึงเนี่ยนะครับเงินต้นนะครับเข้าแค่ 1,423 บาทนะครับในขณะที่ดอกเบี้ยนะครับสูงถึง 22,276 บาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคุณณัฐพลนะครับก็ได้แชร์ประสบการณ์นะครับว่าฝากไว้ให้คิดคิดจะซื้อบ้านคำนวณดีๆเด้อมีใครแรงกว่านี้อีกไหม จะกดผ่อนบ้านทีหนึ่งชีวิตสิ้นหวังมากนะครับ ก็ชำระเงินต้นเนี่ย 76 บาท 56 สตางค์นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ย 6,423 บาทจุด44 สตางค์นะครับ รวมชำระ 6,500 บาทนะครับเขาเนี่ยผ่อนบ้านแบบขั้นบันไดนะครับ ปีที่ 1-3 เนี่ยนะครับ ผ่อนเดือนละ 6,500 ปีที่ 4-6 เนี่ยนะครับผ่อนเดือนละ 9,100 บาท แล้วก็ปีที่ 7-40 เนี่ยนะครับผ่อนเดือนละ 12,500 บาทครับ แต่ถ้าถามว่ามีหนักกว่านี้อีกไหม มีครับ มีคนแชร์ประสบการณ์นะครับ ดังนี้ครับ คุณพิชนันนะครับ ได้แชร์ประสบการณ์นะครับว่าชาติไหนหมดเนี่ยหนักเลยวันนี้ไปตัดต้น 5 บาท ฝากถึงคนที่จะกู้บ้านตาย 2 ปีแรกชิวพอปีที่ 3 รอรีไฟแนนซ์นะครับ ก็คือ ยอดชำระเนี่ย 1,900 บาทนะครับ แล้วก็เงินต้นเนี่ย 5 บาท 50 สตางค์ คือจ่ายไป 1,900 นะครับ เข้าเงินต้น 5 บาทนะครับ ที่เหลืออีก 1,894 บาท เป็นดอกเบี้ยนะครับ จากยอดนะครับประมาณ 2 ล้านกว่าๆครับ หลายคนเนี่ยนะครับก็ไปคอมเมนต์แขวะคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์ตำหนิดูถูกอะไรนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมคิดว่าการที่ใครสักคนหนึ่งจะเอา ประสบการณ์ของตัวเองออกมาแชร์นะครับแล้วก็ออกมาเป็นบทเรียนให้กับผู้อื่นเนี่ยก็ไม่สมควรจะได้รับคำตำหนิอะไรนะ ก็สมควรจะได้รับความเข้าอกเข้าใจมากกว่านะครับ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็พูดไปในทำนองเดียวกันนะครับว่าเวลาที่เรากู้บ้านเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคิดไว้เป็นแผนก็คือในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะโปะเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเราโปะมากเท่าไหร่นะครับโอกาสที่เราจะเป็นไทยมันก็จะเร็วมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ ผมเคยได้ยินใครไม่มั่นใจนะเขาบอกว่าแค่เราโปะมากกว่าเงินที่เราผ่อนธนาคารแค่ 10% ต่อเดือนนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถหลุดพ้นจากความเป็นหนี้ได้เร็วมากถึง 7 ปีเลยนะครับ ส่วนในกรณีของผมเนี่ยนะครับผมซื้อบ้านเงินสด แต่ก็อย่าเพิ่งมาบอกว่าผมแบบโอ๊ยอวดเก่งรวยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อนเนี่ยผมกับภรรยาเนี่ยนะครับคือเราก็เริ่มคิดและว่าเนี่ยชีวิตคู่ของเราเราก็ควรจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะเราก็ตะเวนไปดูบ้านมือหนึ่งมากมายครับแล้วก็เห็นเลยว่าแต่ละโครงการเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราผ่อนธนาคารเนี่ยเนี่ยเราจะต้องเสียเงินต้นเท่าไหร่ดอกเท่าไหร่นะครับก็ทำการบ้านเสร็จสรรพนะครับแต่ด้วยความโชคดีครับตรงที่ว่าเราขับรถไปดูโครงการหลายโครงการมาก และเราไม่เจอโครงการไหนที่ถูกใจเลยนะครับเราก็เลยไม่ได้ซื้อครับเราก็เลยทำงานเก็บเงินเก็บเงินเรื่อยมาผ่านไป 7 ปีเราก็พอจะมีเงินเก็บพอที่จะซื้อบ้าน แบบเงินสดได้แล้วบังเอิญครับว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงโควิดพอดีนะครับแล้วโครงการที่ผมซื้อในปัจจุบันเนี่ยหลังนี้นะครับราคาขายเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ5ล้าน5นะครับแต่ด้วยความที่ว่าโควิดมาแล้วก็โครงการเนี่ยเหลืออีกแค่4หลังสุดท้ายเนี่ยนะครับทางโครงการเนี่ยเขาก็เลยอยากจะปิดโครงการให้ไวก็เลยหั่นราคาลงมานะครับทำให้บ้านหลังนี้ที่ผมซื้อเนี่ยราคาขายอยู่ที่ประมาณ4ล้าน7นะครับพี่ที่เขาเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนี้นะครับเขาเคยเอาบ้านหลังนี้ไปถามธนาคารดูราคาประเมินของบ้านหลังนี้ที่ผมอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ6ล้านบาทนะครับนั่นเท่ากับว่าผมเนี่ยได้บ้านในราคาที่ถูกกว่าราคาประเมินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับมันก็ไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมครับที่จะแบบซื้อสดได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็มีภาระมีความรับผิดชอบของตัวเองนะครับทุกคนก็ต้องมีชีวิตคนในครอบครัวที่จะต้องดูแลนะครับดังนั้นผมคิดว่าการที่เราจะซื้อบ้านเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องศึกษาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือตารางดอกเบี้ยนะครับว่าในแต่ละเดือนถ้าเกิดเราผ่อนขั้นต่ำเนี่ยมันจะเข้าเงินต้นเท่าไหร่แล้วมันจะโดนตัดไปเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่แต่ถึงกระนั้นหลายคนบอกเอ้ยอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องผ่อนบ้านสิเราก็ซื้อบ้านเงินสดเลยก็ได้นี่สิไอ้อย่างนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปครับเพราะว่าในสมัยตอนที่ผมยังเป็นเด็กเนี่ยนะครับแม่กับพ่อของผมเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะมากมายนะครับบังเอิญตอนนั้นเนี่ยที่เตาปูนนะครับมันมีบ้านหลังนึงประกาศขายในราคาประมาณ 400,000 กว่าบาทซึ่งสมัยนั้นผมยังไม่เกิดเลยนะครับประมาณ30กว่าปีก่อนนะครับแล้วแม่กับพ่อของผมเนี่ยนะครับก็คือกู้ธนาคารนะครับแล้วก็ขยันทำงานมากโปะเสร็จภายใน3ปีเลยนะครับแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นประมาณ10กว่าปีนะครับ10กว่าปีผ่านไปนะครับพ่อแม่ผมเนี่ยก็ขายไปในราคา 1,500,000 บาทนะครับเท่ากับว่าได้อยู่ด้วยได้กำไรด้วยนะครับคำถามคือถ้าเกิดพ่อแม่ของผมเนี่ยไม่ทำการกู้ธนาคารเนี่ยนะครับโอกาสที่เราจะอยู่บ้านหลังนั้นก็ไม่มีเลยและโอกาสที่จะทำกำไรจากบ้านหลังนั้นเนี่ยก็ไม่มีนะครับและบ้านหลังที่2เนี่ยนะครับก็ราคา2ล้าน3นะครับที่แม่ผมซื้อแม่ผมก็กู้ธนาคารมาเหมือนเดิมครับพ่อกับแม่ผมเนี่ยก็ช่วยกันทำมาหากินนะครับและก็ผ่อนธนาคารจบภายใน4ปีโหเก่งมากคือโปะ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 หาเงินไม่ได้เลยโปะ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 แล้วเราก็อยู่บ้านหลังนั้นนะครับไปประมาณ10กว่าปีนะครับผ่านไป10กว่าปีขายในราคา3ล้าน5เท่ากับว่าหักลบดอกเบี้ยแล้วครับก็ยังได้กำไรอยู่ดีครับจริงอยู่ครับว่าในช่วงนี้ดอกเบี้ยมันค่อนข้างสูงนะแต่ว่าราคาของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็ดีดตัวขึ้นแบบทุกปีเหมือนกันนะครับทางที่ดีเนี่ยก็คือพยายามวางแผนการเงินเอาไว้ครับแล้วก็พยายามโปะให้เร็วครับดอกเบี้ยเราเนี่ยมันจะได้ไม่กินชีวิตเราเยอะจนเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนะครับเราผ่อนจนหมดหรือว่าเราเป็นไทยนะครับจากภาระหนี้สินทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับวันนั้นมันจะมีความรู้สึกหนึ่งเกิดขึ้นมาครับนั่นก็คือความสงบความภูมิใจ และความรู้สึกอุ่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ดีร้ายอย่างไรในชีวิตเราก็ยังมีที่ซุกหัวนอนเป็นของตัวเองอยู่นั่นเองครับเหมือนกับบ้านหลังนี้แหละครับเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่ผมคิดว่าตัดสินใจถูกที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับไม่ว่าจะมีแผนซื้อบ้านหรือไม่มีแผนซื้อบ้านก็ควรจะออมเงินตั้งแต่วันนี้เลยครับเพื่อเราจะได้เจออสังหาริมทรัพย์ที่ราคาดีแล้วเราจะได้มีเงินเข้าไปจัดมาเลยครับ